จากตัวสอศาลานะคะก็ไปที่ตัวสอเสือค่ะสดับปกรณ์ค่ะตามคำอธิบายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานว่าพิธีสวดเนื่องด้วยบังสุกุลสำหรับเจ้านายแต่ตามคำอธิบายของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะจากหนังสือสารสมเด็จภาคที่เจ็ดทรงเห็นว่าบังสุกุลต่างกับสดับปกรณ์บังสุกุลเกิดแต่พระบรมพุทธานุญาตให้พระภิกษุสงฆ์เกี่ยวเก็บผ้าที่ผู้อื่นเขาทิ้งเสียแล้วเรียกว่าผ้าเปื้อนมาตัดเป็นเครื่องนุ่งห่มผ้าที่เขาใช้ห่อศพหรือคลุมศพที่เขาทิ้งเสียเมื่อเผาศพแล้วอยู่ในจำพวกผ้าบังสุกุลจึงไปเนื่องกับศพทีหลังมาเมื่อพระพุทธศาสนารุ่งเรืองเอาการที่พระภิกษุเก็บผ้าบังสุกุลนั้นมาประกอบในการกุศลที่บำเพ็ญให้แก่ผู้มรณะเอาผ้าที่ดีไปทอดที่ศพแล้วนิมนต์พระสงฆ์ไปชักเรียกว่ามหาบังสุกุลและต่อมามีผู้เลื่อมใสศรัทธาจะบำเพ็ญการกุศลเช่นนั้นให้ทันตาเห็นเองจึงเอาผ้าทอดที่ตัวของตนเองให้พระชักบังสุกุลเรียกว่าบังสุกุลเป็นการบังสุกุลรวมอยู่ในการชักผ้าสดับปกรณ์นั้นค่ะมูลเกิดแต่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์พระทานเทศนาสัตตปกรณ์คือพระธรรมเจ็ดคัมภีร์สอนพระพุทธมารดาอยู่พรรษาหนึ่งด้วยความกตัญญูคนทั้งหลายจึงถือว่าการสวดสัตตปกรณ์เป็นการบำเพ็ญกุศลด้วยความกตัญญูเวลาญาติสิ้นชีพก็นิมนต์พระมาสวดสัตตปกรณ์ถ้าทำโดยพิสดารก็ตั้งเตียงนิมนต์คณะสงฆ์สี่รูปถ้าทำแต่โดยย่อก็นิมนต์พระสงฆ์ที่ชักบังสุกุลนั้นให้สวดสัตตปกรณ์ด้วยเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสดับปกรณ์แต่เฉพาะสวดพระธรรมเจ็ดคัมภีร์นำเช่นที่เรียกว่าสดับปกรณ์รายร้อยถ้าเป็นแต่ชักผ้าสวดแค่อนิจจาวัตสังขาราควรเรียกว่าบังสุกุลไม่เลือกว่ายศศักดิ์ชั้นไหนอันหนึ่งคาถาอนิจจาวตสังขารานั้นว่าเป็นคำของพระอินทร์กล่าวเป็นประเดิมเมื่อลงมาเยี่ยมพระบรมศพพระพุทธเจ้าเมื่อเสด็จเข้าปรินิพพานแล้วไม่ใช่คำของภิกษุสงฆ์ สมุดไทยค่ะในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะมีบ้านทำกระดาษและสมุดขายอยู่หลายตำบลที่มีที่จำหน่ายเรียกว่าย่านป่าสมุดมีร้านชำขายสมุดกระดาษสมุดดังกล่าวนั้นก็คือที่เรียกกันว่าสมุดกระดาษข่อยเพราะทำจากเปลือกต้นข่อยสมุดข่อยค่ะได้ทำสืบต่อมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์กล่าวตามประวัติทำกัน มากที่ตำบลบางซ่อนอำเภอบางซื่อกรุงเทพมหานครเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนที่ทำกันตลอดทั้งคลองบางซ่อนและยังมีอีกสองคลองคือคลองบ้านกระดาษกับคลองบางโพขวางอาชีพการทำสมุดข่อยเป็นอาชีพที่มีรายได้ดีค่ะในสมัยโบราณจะได้ยินเสียงทุบข่อยดังตั้งแต่ตอนเช้ามืดพอสว่างก็จัดการหล่อทำแผ่นได้วิธีการทำสมุดข่อยกล่าวโดยย่อก็คือในชั้นแรกรวบรวมต้นข่อยให้ได้มากพอแก่ความต้องการแล้วนำมารมไฟพอให้เปลือกสุกดีซะก่อนจึงลอกเปลือกออกจากต้นต่อจากนั้นก็นำเปลือกไปผึ่งแดดให้แห้งแล้วนำมาทุบแช่น้ำซะก่อนจึงจะนำไปหล่อได้การหล่อกระดาษต้องมีแบบพิมพ์สำหรับใช้หล่อแบบพิมพ์นี้เรียกว่าพะแนงพะแนงมีหลายขนาดเช่นพะแนงพระมาลัยพะแนงสมุดธรรมดาพะแนงกระดาษเพลาคือใหญ่เล็กตามงานที่จะใช้สมุดพระมาลัยสัดส่วนมากจะกว้างกว่า สิบสามเซนติเมตรครึ่งยาวประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรแต่พะแนงต้องทำกรอบยาวถึง สองจุดสาม เมตรกว้าง หนึ่ง เมตรเพราะเป็นสมุดใหญ่ที่พะแนงนี้กรุด้วยผ้ามุ้งที่ทอเป็นพิเศษมีตาคล้ายมุ้งลวดย้อมด้วยยางมะพร้าวเพื่อไม่ให้เปื่อยง่ายนำเปลือกข่อยที่ทุบแล้วมาเทลงในพะแนงเพื่อให้เปลือกข่อยเป็นแผ่นต่อไปสมุดข่อยเนี่ยจะมีสองสีคือสีดำกับสีขาวการทำให้เป็นสีดำเนี่ยใช้ข้าวเจ้ากับถ่านไม้สโหนหรือถ่านกับมะพร้าวผสมกันและเอาไปลบหรือทากระดาษขาวก็จะเป็นสมุดดำส่วนสมุดขาวใช้ข้าวเจ้ากับปูนขาวทาหรือลบดินสอที่ใช้เขียนในสมัยอยุธยามีดินสอขาวกับดินสอดำดินสอขาวใช้เขียนในสมุดดำดินสอดำใช้เขียนในสมุดขาวแต่ในสมัยรัตนโกสินทร์ว่านิยมใช้น้ำผักชนิดหนึ่งมีสีค่อนข้างเขียนในสมุดขาวส่วนสมุดต่ำนั้นนอกจากใช้ดินสอขาวแล้วยังใช้รงซึ่งเป็นยางไม้สีเหลืองเขียนก็ได้หรือใช้หรดาซึ่งมีสีเหลืองอย่างเดียวกันก็ได้การเรียกชื่อสมุดข่อยแบ่งตามลักษณะออกเป็นสามอย่างคืออย่างดีเป็นชนิดกระดาษหนาขัดเกลี้ยงพื้นกระดาษเรียบชนิดนี้เรียกว่าสมุดทรงถ้าเป็นอย่างกลางพื้นกระดาษขัดไม่เรียบมากกระดานบางกว่าสมุดทรงชนิดนี้เรียกว่าสมุดรองทรงและอย่างเลวเป็นสมุดเล็กบางหยาบชนิดนี้เรียกว่าสมุดร่างคนไทยคุ้นเคยกับสมุดข่อยมาช้านานครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์มีกระดาษสมุดของฝรั่งเข้ามาจำหน่ายและตีพิมพ์เป็นหนังสือจำหน่ายชั้นแรกได้ต้นฉบับมาจากสมุดข่อยและเพื่อต้องการให้ทราบที่มาของเรื่องนั้นๆจึงเรียกต้นฉบับที่เขียนในสมุดข่อยนั้นว่าสมุดไทยและเรียกหนังสือพิมพ์เป็นเล่มว่าสมุดฝรั่งดังจะเห็นในตอนท้ายเรื่องหนังสือบทกลอนแจ้งว่าจบเล่มหนึ่งสมุดไทยคือเรื่องในสมุดไทยเหนื่อยเล่มพิมพ์ในสมุดฝรั่งได้เท่านั้น สรงน้ำพระค่ะ ประเพณีสรงน้ำพระมีสองอย่างคือสรงน้ำพระพุทธรูปอย่างหนึ่งกับสรงน้ำพระสงฆ์อีกอย่างหนึ่งเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยาเจ้าแผ่นดินเสด็จไปสรงน้ำพระพุทธปฏิมากรพระศรีสรรเพชญ์ในพระราชพิธีสงกรานต์ส่วนประชาชนสรงน้ำพระภายหลังและถือเป็นประเพณีที่จะต้องสรงน้ำพระพุทธรูปก่อนสรงน้ำพระสงฆ์ส่วนสรงน้ำพระสงฆ์นั้นสมัยอยุธยาโปรดให้นิมนต์พระสงฆ์ราชาคณะเข้ามาสรงน้ำในพระราชวังเรื่องการสรงน้ำพระในพระราชวังนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชาธิบายไว้เมื่อพ.ศ. สองสามเก้าห้าตอนหนึ่งว่าพระราชพิธีสงกรานต์นี้ก็มีสืบมาแต่โบราณพระมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสงกรานต์นั้นๆก็ต่างๆกันหาเหมือนกันไม่เมื่อครั้งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและครั้งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยถ้าถึงเทศกาลสงกรานต์ก็หาได้นิมนต์พระราชาคณะให้สรงน้ำถวายไตรครบเท่าพระชันษาไม่เลือกถวายไตรสรงน้ำตามชอบพระทัยแต่พระราชาคณะที่เคยทรงนับถือมากบ้างน้อยบ้างหามีกำหนดไม่ครั้นมาถึงเมื่อแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นค่ะเมื่อได้เถลิงถวัลยะครั้นมาถึงแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นค่ะเมื่อได้เถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นใหม่ๆก็ยังทรงประพฤติต่อมาเหมือนอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์นั้นต่อหลายปีล่วงมาแล้วจึงโปรดให้นิมนต์พระราชาคณะที่มีอายุมากกว่าพระชันษาทั้งเจ้าพระที่เป็นพระบรมวงศ์มาทรงถวายไตรและสรงน้ำให้เท่ากับพระชันษาและทวีขึ้นปีละองค์ปีละองค์ต่อมาส่วนการสรงน้ำพระสงฆ์ตามวัดของประชาชนก็จัดตามความเหมาะสมบางแห่งก็เหมือนกับตักน้ำอาบให้ท่านบางแห่งก็เพียงแต่รดน้ำลงในฝ่ามือของท่านบางแห่งก็มีเทศแสดงอานิสงส์และให้พรแก่ผู้ที่ไปสรงน้ำเมื่อสรงน้ำพระเสร็จแล้วประชาชนจึงเล่นสาดน้ำกันเองต่อไปอันหนึ่งค่ะทางภาคอีสานของไทยสมัยโบราณถือว่าการสรงน้ำพระเป็นเรื่องสำคัญมากจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญสรงน้ำคือสรงน้ำพระพุทธรูปสรงน้ำพระสงฆ์บางแห่งสรงน้ำพระพุทธรูปอยู่ถึงสิบห้าวันจึงเลิกบางแห่งก็สรงน้ำพระตลอดเวลาหนึ่งเดือนตอนบ่ายๆเริ่มแต่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าพอถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกจึงมีพิธีสวดมนต์เชิญพระพุทธรูปกลับเข้าประดิษฐานที่เดิมและขอขมาพระพุทธรูปที่กล่าวมานี้เป็นประเพณีที่เคยทำมาแต่โบราณปัจจุบันค่ะอาจเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงทางสังคมในบางท้องถิ่นถือว่าถ้าปีใดผู้เฒ่าผู้แก่หนุ่มสาวไม่เล่นสาดน้ำสงกรานต์ปีนั้นฝนจะน้อยเชื่อกันว่าการเล่นสาดน้ำเหมือนดังพญานาคเล่นน้ำในสระอโนดาตและการเล่นสาดน้ำของคนในชนบทซึ่งส่วนมากก็เป็นชาวนาต่างก็จะอธิษฐานขอให้ฝนตกเพื่อจะได้ทำนาปลูกข้าวให้ งอกงามดีและเชื่อว่าน้ำสรงพระพุทธรูปนั้นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ประพรมบ้านเรือนลูกหลานตลอดจนวัวควายให้พ้นจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงสรงมุรธาภิเษกมุรธาภิเษกหรือว่ามูรธาภิเษกนะคะคือการหลั่งน้ำรดพระเศียรในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกมุทุธาหรือมุรธาแปลว่าศีรษะหรือว่ายอดนะคะซึ่งถือเป็นพระราชพิธีสำคัญอย่างหนึ่งลักษณะพระราชพิธีสรงมุรธาภิเษกนั้นค่ะจะต้องปลูกมณฑปพระกระยาสนานหุ้มผ้าขาวแต่งด้วยเครื่องปิดทองฉลุลายบนเพดานพระมณฑปเนี่ยเป็นที่ขังน้ำเบญจสุทธคงคามีท่อฝักบัวเงินที่เพดานสำหรับไขน้ำให้โปรยลงยังที่สรงมุรธาภิเษกที่ฝักบัวนั้นค่ะห้อยพวงดอกจำปาที่พื้นภายในพระมณฑปตั้งเตียงเหลี่ยมหุ้มผ้าขาวบนเตียงค่ะตั้งถาดทองในถาดทองตั้งตั่งไม้มะเดื่อเป็นที่เสด็จประทับสรงมุรธาภิเษกน้ำเบญจสุทธคงคาที่กล่าวมานะคะอนุโลมตามตำราพราหมณ์ซึ่งใช้น้ำปัญจมหานทีในมัธยประเทศคือแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสรภูและแม่น้ำมหิแต่ที่ใช้จริงๆก็ใช้น้ำเบญจสุทธคงคาของไทยแทนนะคะน้ำเบญจคงคาของไทยที่ใช้มาแต่โบราณครั้นรัชกาลที่สองนะคะจะมีดังนี้ค่ะหนึ่งค่ะแม่น้ำบางปะกงตักที่บึงพระอาจารย์เมืองนครนายกสองค่ะแม่น้ำป่าสักตักที่ตำบลท่าราบเมืองสระบุรีสามแม่น้ำเจ้าพระยาตักที่บางแก้วเมืองอ่างทองสี่แม่น้ำราชบุรีตักที่ตำบลดาวดึงส์เมืองสมุทรสงครามห้าแม่น้ำเพชรบุรีตักที่ตำบลท่าชัยเมืองเพชรบุรีนอกจากน้ำเบญจสุทธคงคาดังกล่าวแล้วนะคะยังมีน้ำจากแห่งอื่นที่เคยใช้เป็นน้ำสรงมุรธาภิเษกมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาคือจากสระทั้งสี่ในจังหวัดสุพรรณบุรีได้แก่สระเกศสระแก้วสระคาหรือว่าคงคาและสระยมุนาครั้นถึงรัชกาลที่ห้านะคะจึงได้ทรงเพิ่มน้ำสรงมุรธาภิเษกจากปัญจมหานทีเข้าไปด้วยตามเรื่องว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสประเทศอินเดียได้ทรงแสวงหาน้ำปัญจมหานทีตามตำราพราหมณ์ก็ได้น้ำทั้งห้านั้นมาครั้นเมื่อทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช สอง พันสี่ร้อยสิบหก จึงได้ทรงเพิ่มน้ำสงมุรธาภิเษกจากปัญจมหานทีดังกล่าวและในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมัยรัชกาลที่หกก็ทรงใช้แบบเดียวกันมีกล่าวไว้ในจดหมายเหตุว่าพระยาราชโกษาไขสหัสธาราน้ำนทีทั้งห้าก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำนครชัยศรีแม่น้ำราชบุรีแม่น้ำเพชรและแม่น้ำฉะเชิงเทราซึ่งเจือด้วยน้ำเบญจมหานทีในมัชฌิมประเทศคือแม่น้ำคงคายมุนามหิสรภูและอาจิรวดีและน้ำสี่สะในจดหมายเหตุพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะซึ่งสงพระมุรธาภิเษกเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามก็ได้กล่าวไว้อย่างเดียวกันว่าไขรหัสธาราอันเจือด้วยปัญจมหานทีในมัธยประเทศคือแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสรภูแม่น้ำมหิและแม่น้ำเบญจสุทธคงคาในแม่น้ำสำคัญทั้งห้าของราชอาณาจักรไทยที่กล่าวมานี้นะคะเป็นการสรุปให้ทราบว่าน้ำสงมุรธาภิเษกคือน้ำอะไรเพื่อให้เห็นความสำคัญชัดเจนมากขึ้นก็จะขอคัดพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในเรื่องของดำดินมาให้พิจารณากันค่ะมีธรรมเนียมของชาวอริยะแต่เดิมมาที่ทำพิธีถวายอภิเษกแก่พระเจ้าแผ่นดินของตนแต่แรกได้ผ่านพิภพพิธีอภิเษกจนียะอย่างหนึ่งนั้นเรียกว่ามุรธาภิเษกคือพระเจ้าแผ่นดินสรงน้ำอภิเษกพิธีมุรธาภิเษกนี้ไม่ได้ทำแต่เวลาเสด็จผ่านพิภพเท่านั้นถึงในการพระราชพิธีสำคัญอย่างอื่นอย่างอื่นก็ถือเอาความบริสุทธิ์เป็นสำคัญก็ย่อมมีการสรงมุรธาภิเษกพิธีอันนี้พวกพราหมณาจารย์ได้นำเข้ามาสู่ประเทศสยามและประเทศขอมและยังคงใช้อยู่เป็นพระราชประเพณีจนตราบเท่าทุกวันนี้ตามคัมภีร์พิธีไสยศาสตร์มีพระไอตะเรยพราหมณ์อันเป็นอัตตกถาแห่งพระคัมภีร์ฤคเวทและพระสตบทพราหมณะอันเป็นอัตตกถาแห่งพระคัมภีร์ฤคเวทเป็นอาทิน้ำที่ควรใช้ค่ะเป็นน้ำมุรธาภิเษกนั้นต้องนำมาจากห้วงน้ำล้วนแต่ที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์น้ำในที่มีสวัสดิมงคลแห่งใดๆในแว่นแคว้นพระราชอาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นก็ต้องนำมาถวายเป็นน้ำสรงมุรธาภิเษกด้วยเพราะฉะนั้นจึงมีพระราชกำหนดบังคับไว้ให้หัวเมืองซึ่งเป็นข้าขันธสีมาส่งน้ำอันมีสวัสดิมงคลมาถวายสำหรับสงฆ์มุรธาภิเษกเป็นสำคัญในความยินยอมเป็นข้าขอบขันธสีมาด้วยอีกประการหนึ่งถ้าเมืองใดไม่ส่งก็เป็นอันแสดงกิริยาที่ไม่ยอมเป็นข้าขันธสีมาขัดแข็ง ต่อพระราชอำนาจเป็นเหตุที่ต้องปราบปรามและเอาโทษฐานกบฏเป็นประเพณีมีแต่โบราณดังนี้ตามพระราชประเพณีไทยก็เป็นดังกล่าวนะคะแม้ภายหลังเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ตามค่ะก็ยังคงมีพระราชประเพณีนี้อยู่นะคะดังจะเห็นได้จากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและพระบรมราชาภิเษกพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนะคะหลังจากเสร็จสงพระมุรธาภิเษกแล้วนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์สำหรับบรมราชาภิเษกเสด็จสู่พระที่นั่งไพศาลทักษิณสถิตเหนือพระที่นั่งอัฐทิศภายใต้พระบวรเศวตฉัตรแปลพระพักตร์สู่บุรพาทิศสมุหพระราชพิธีทูลเกล้าถวายพระเต้าเบญจคับรัชกาลที่หนึ่งสำหรับทรงรับน้ำอภิเษกต่อจากนั้นก็สมาชิกรัฐสภาประจำทิศทั้งแปดได้ทูลเกล้าถวายน้ำอภิเษกโดยเริ่มจากทิศบุรพาทรงรับน้ำอภิเษกด้วยพระเต้าแล้วแปลที่ประทับรับน้ำอภิเษกซึ่งถวายประจำทิศตามลำดับโดยทักษิณาวัตรจนครบทั้งแปดทิศอันนี้ที่นำมาฝากกันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของรัชกาลที่เก้านะคะน้ำอภิเษกที่ทรงรับนั้นก็คือน้ำที่ได้พลีกรรมตักจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วราชอาณาจักรไทยทั้งแปดทิศนะคะซึ่งก็มีความหมายเพื่ออัญเชิญให้ทรงแผ่พระราชนาปกครองประชาชนในทิศทั้งแปดน้ำอภิเษกที่ใช้ในพระราชพิธีเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะใช้น้ำถึงสิบเก้าจังหวัดแล้วก็ใช้น้ำจากสระและบึงเกือบเจ็ดสิบแห่งนะคะโดยถือเอาน้ำที่ใสสะอาดแล้วก็มีประวัติเป็นมงคลหรือว่าเคยใช้เป็นน้ำอภิเษกมาแต่โบราณนะคะซึ่งในรัชกาลที่สิบนี้ก็เรียกว่าใกล้เคียงกันนะคะไปที่ศาสนาค่ะคำนี้มีใช้อยู่ในประเพณีไทยสองอย่างคือหมายถึงการออกสนามใหญ่หรือพระราชพิธีคเชนทรัตวสนานอันเป็นพิธีเกี่ยวกับช้างมีกระบวนแห่ศาสนานใหญ่โตอย่างหนึ่งและหมายถึงการสงสนานเพื่อให้เกิดสิริมงคลอีกอย่างหนึ่งในบทละครอีเหนากล่าวถึงประเพณีกษัตริย์ว่าประเพณีกษัตรามาแต่ก่อนรณรงค์รานรอนศึกใหญ่แม้ชนะภัยรีมีชัยย่อมไปศาสนานสำราญองค์ขอเชิญเสด็จพระภูวนาถลีลาศไปชำระสะสงยังสะชื่อเบญจบุษบงให้เป็นมงคลสวัสดีประเพณีนี้บ่งว่าต้องสงที่สะตามชื่อว่ามีบัวห้าชนิดมีเรื่องกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะแต่ครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกค่ะเสด็จกลับจากเขมรเข้ามาปราบจราจรในพระนครได้ ทรงแวะสรงน้ำสระเกศที่สระน้ำในวัดสะแกต่อมาภายหลังก็เปลี่ยนเป็นวัดสะเกศพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชวิจารณ์พิธีศาสนาในเรื่องอิเหนาไว้ว่าบรรดาขนบธรรมเนียมอันใดของชวาที่ได้กล่าวไว้ในเรื่องอิเหนาที่ไม่ได้นึกว่าจะได้เห็นโดยความไม่เชื่อก็ได้มาเห็นมาฟังต้องเชื่ออยู่หมดแล้วเว้นไว้แต่ศาสนาคงเป็นของพระพุทธเลิศล่าทรงให้เข้ากับไทยเป็นแท้แต่ครั้นมาวันนี้รู้เรื่องศาสนาเข้าตกลงเป็นต้องยอมว่ามีจริงอีกชื่อเสียงก็คล้ายกันความมุ่งหมายก็เป็นอย่างเดียวกันแปลกแต่กระบวนคงจะได้รู้ไปแต่ว่าเขามีสนันนันแต่ไม่รู้ว่าทำอย่างไรก็ต้องเอาศาสนาอย่างไทยเข้าใส่คำว่าศาสนาที่เราแปลกันว่าอาบน้ำอย่างสวยเห็นจะมาแห่งเดียวกับสะนันนันแต่ไม่ใช่ภาษาไทยและเวลาศาสนาแล้วก็มีมวยเหมือนกันด้วยธรรมเนียมนี้คงจะมาจากอินเดียพร้อมๆกันกับเราวิธีถึงได้ใกล้เคียงกันนักนะคะสนันนันในภาษาชวาแปลว่าพิธีสมโภชพระเจ้าแผ่นดินคราวชนะศึกมีการแห่หลายอย่าง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ